กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมบาสโจนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าขอโทษทุกคนจริงๆนะที่ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยไปงานบอลที่ญี่ปุ่นมาแล้วก็ไปงาน MotoGP ที่บุรีรัมย์มาเลยไม่มีเวลาเลยนะครับขออภัยด้วยนะแต่ไม่เป็นไรเพื่อเป็นการชดเชยนะครับเดี๋ยวผมจะมีกิจกรรมแจกนะครับของจาก Vissel Kobe Cerezo Osaka นะครับที่ได้มานะสำหรับใครที่ชื่นชอบบอลญี่ปุ่นหรือว่าไม่ชอบก็แล้วแต่นะเดี๋ยวผมจะแจกนะสุ่มแจกแต่เดี๋ยวมาบอกกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะฮะวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะฮะ LB ราคาประหยัดราคาดี AI ดีที่ยังใช้ได้นะครับในแพทปัจจุบันถึงว่ามันจะโหดก็ตามหรือว่าใครที่ได้ 6,000 FC Point นะครับในราคา 35 บาทก็เป็นสุลต่านในชั่วข้ามคืนเลย เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าไม่แวะแล้วนะครับมาลุยกันเลยว่าจะมีใครกันบ้างมาเริ่มกันที่คนแรกฮะเจเรมี่ฟิมปงผมต้องบอกเลยว่าฟิมปงเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะครับ เนื่องจากว่าฟิมปงเนี่ยเกมรุกดีมากนะครับเกมรับก็โอเคนะและสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งด้วย มากับส่วนสูง 172 เซนติเมตรนะครับแล้วก็เท้าที่ถนัดนะครับเป็น 35 โดยถนัดเท้าขวานะ OVR 97 นะครับฝีเท้า 106 การยิง 80 การเลี้ยงบอล 90 การส่งบอลนะครับ 90 นะแล้วก็การเลี้ยงบอล 100 นะครับการตั้งรับ 87 สภาพร่างกาย 82 จริงๆมันมีหลายร่างมากเลยนะแต่ที่ผมแนะนำร่างนี้เพราะว่าคอนเซปต์เราก็คืองบประหยัดไง ไม่เกิน 200M นะอันนี้คือถ้าเยอะกว่านี้เกิน 200M แน่นอน ค่าพลังงานนะฮะ 5 ค่า skill มา 3 นะครับคุณสมบัติพิเศษนะครับมีตวัดชิ่งด้วยส้นนะครับแล้วก็การฉลอง ล้อเกวียนและตีลังกานะครับและที่สำคัญมีเหนือชั้นด้วยอัตราการบุกเป็นสูงตั้งรับเป็นปานกลาง ก็ตามนี้เลยนะสำหรับฟิมปงตัวนี้นะครับก็อัตราการบุกนี่คือสุดๆนะ สำหรับหลายๆคนที่เอามาเล่นตำแหน่ง LB อ่ะคือจริงๆผมว่าเขามีความเป็น RWB นะครับก็คือเป็น Wing Back มากกว่านะมากกว่าที่จะเป็น Full Back แต่ว่าถามว่าขึ้นสุดลงสุดไหมผมก็ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ขึ้นสุดลงสุดนะครับการตั้งรับก็ถามว่าปานกลางไหมผมว่า เป็นปานกลางที่ค่อนข้างจะสูงอ่ะ อาจจะ7เต็ม10อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ว่าตัวนี้ก็ยังดีอยู่แต่ว่าเสียดายนะลูกโหม่งหรือว่าเวลาเราโดนบอมมาเจอตัวใหญ่อะไรเงี้ยตัวมันไม่ค่อยแข็งเนาะมันก็จะสู้เขาไม่ค่อยได้นะถ้าเจอแบบ ปีกตัวใหญ่เช่นปีกซ้ายตัวใหญ่ราฟาเอลเรอัลอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้หรือว่าอองลีอะไรเงี้ยจะต้านไม่ค่อยอยู่แต่ว่าสามารถวิ่งทันไหมวิ่งประกบทันจิ้มบอลได้นะแต่ถ้าเข้าเบียดเนี้ยจะไม่ค่อยไหวนะ แต่ไม่รู้ว่าใครเล่นเหมือนผมหรือเปล่าผมเล่นแล้วผมก็ต้องขายทิ้งนะแต่ถ้าถามว่าการบุกเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหายห่วงตัวนี้เติมเกมบุกดีมากดีจัดๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูราคากันเลยดีกว่าสำหรับราคาฟิมปงตัวนี้นะฮะราคาเม็ดแดงพอคุณเนอะเฮ้ยพอคุณดุนหัว 89M ราคาขายตอนนี้ 93M ผมว่าราคา 91M เนี่ยน่าจะจบนะสำหรับเม็ดแดง OVR ก็ 101 เลยนะ โอ้โห เยอะมาก แต่ถ้าซื้อเม็ดส้มล่ะเท่าไหร่เม็ดส้มนะฮะราคารับถูกสุดอยู่ที่ 133 ราคาขายแพงสุดอยู่ที่ 143M ผมว่าน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ 137 136M เนี่ยก็ออกแล้วนะครับสำหรับเม็ดส้มเชียร์ซื้อเม็ดส้มไปเลยถ้าใครอยากได้ฟริมปงนะฮะใครอยากทำ full team เลวาคูเซ่นหรือว่าทำ full team เนเธอร์แลนด์นะก็แนะนำเลยนะฮะและคนต่อมาฮะเนเธอร์แลนด์เหมือนเดิมนะฮะจูเลียนทิมเบอร์นั่นเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าจูเลียนทิมเบอร์เนี่ยตัวนี้นะแข็งมาก feel แบบน้องๆคายวอลเกอร์เลยอ่ะ มากับส่วนสูง 179 นะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 35 เหมือนฟริมปงเลยทีมชาติเนเธอร์แลนด์เหมือนกันนะฮะ OVR ก็จะสูงกว่าหน่อยนะฮะก็OVR 98 ฝีเท้า 99 การยิง 52 การส่งบอล 82 การเลี้ยงบอล 94 การตั้งรับ 96 สภาพร่างกาย 90 นะฮะ ค่าพลังงานมีมาให้ 4 ดาวครึ่งนะครับท่า skill 3 ดาวนะครับคุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตแล้วก็ล้อเกวียนตีลังกานะอัตราการบุกเป็นสูงการตั้งรับเป็นสูง ผมมองว่าสำหรับทิมเบอร์ตัวเนี้ย ดีที่การตั้งรับมากกว่าการบุกนะฮะถ้าการบุกเนี่ยถามว่าเทียบฟิมปงได้ไหมก็อาจจะไม่ได้นะแล้วคือฟิมปงบางครั้งเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีการแบบจบสกอร์ได้ด้วยสมมติว่าเลี้ยงเข้าไปแล้วก็ยิงอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้แต่ทิมเบอร์เนี่ย ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแล้วมันก็จะหาช่องไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าถามเรื่องเกมรับเนี่ย ผม confirm เลยว่าเกมรับของทิมเบอร์เนี่ยเหนือกว่าฟิมปงแน่นอนแต่เกมรุกเนี่ยห่างกันลิบลับแน่นอนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญมันมี skill มาให้น้อยด้วยเกมรุกได้ทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกมรับเนี่ยสำหรับใครที่ต้องการแบ็คที่บุกไม่ค่อยสูงอะไรเงี้ยเป็นฟูลแบ็กซึ่งผมมองว่า อัตราการบุกสูงเนี่ยสำหรับของทิมเบอร์เนี่ยมันเป็นปานกลางมากกว่าที่จะสูงนะ อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับบางคนใช้นะแต่ผมใช้เนี่ยมันบุกไม่ค่อยสูงมันจะคล้ายๆ feel ประมาณปูโยอะปูโยคือบุกสูงแต่เกมรุกไม่ค่อยดีนะฮะแต่เกมรับนี่โคตรสุดสำหรับตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวไปเลยดูราคากันเลยดีกว่าสำหรับราคาของทิมเบอร์นะฮะโอ้โหเม็ดแดง OVR มาถึง 102พ่อคุณ ราคาคนรับอยู่ที่ 79.5M นะฮะก็79 ล้าน79 ล้านนะประมาณนี้แล้วก็คนขายนะอยู่ที่ 82 ผมว่าน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ 81เนี่ยแหละไม่ก็ 82 มีคนตัดใจซื้อนะผมบอกเลยสำหรับทิมเบอร์ตัวนี้ก็ยังสามารถเล่นได้นะฮะเราไปดูเม็ดส้มกันเม็ดส้มราคาพอๆกับฟิมปงเลย มูลค่านะครับจำนวนที่ซื้อนะ133นะครับจำนวนที่ขายคือ141นะผมว่าน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ136ถึง37แต่ถ้าเชียร์เนี่ยก็เหมือนเดิมเชียร์ซื้อเม็ดส้มไปเลยนะเม็ดส้มมันใช้งานได้ยาวเทรนเต็มก็คือ เล่นได้ยาวๆอ่ะผมบอกเลยนอกจาก OVR จะ110ขึ้นเนี่ยก็เราต้องว่ากันอีกทีละแต่ตอนเนี้ยผมว่ายังไงมันก็ยังเล่นได้นะ OVR 103เนี่ย ยังเล่นได้อยู่สำหรับใครที่จะทำ full team เนเธอร์แลนด์หรือทำ full team อาร์เซนอลแนะนำเลย และคนต่อมานะฮะเทสโก้โลตัสถุยคาฟูนะครับผมคาฟูก็ไม่ใช่ห้างนะเป็นชื่อนักเตะนะครับ คาฟูมาด้วยส่วนสูง 176 นะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 35 นะครับส่วนมากแบ็คนี่ก็จะถนัดประมาณนี้กันนะเท้าแบบเท้าขวาถนัดกว่า 35 นะฮะOVR นะครับของคาฟูตัวนี้มาที่ 97 นะครับฝีเท้า 100 นะครับโอ้โหต้องบอกว่าวิ่งเร็วมากการยิง 64 การเลี้ยงบอล 87ไม่ใช่การเลี้ยงบอล 87 นะการส่งบอล 87 นะการเลี้ยงบอล 94 การตั้งรับ 92 สภาพร่างกาย 86 นี่พลังงานมาให้ 4 ดาวครึ่งท่า skill 4 ดาวนะฮะเรามาดูคุณสมบัติพิเศษคุณสมบัติพิเศษมีรูเล็ตนะฮะฉลองโดด uppercut นะนี่ uppercut ด้วยแล้วก็ที่สำคัญมียิงไซก้อยด้วยนะฮะ อัตราการบุกสูงตั้งรับปานกลาง บอกก่อนเลยนะฮะคาฟูตัวนี้นะผมบอกเลยว่า ค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียวนะถามว่าเกมรับเนี่ยไม่ค่อยเด่นไหมผมมองว่าเกมรับแม่งโอเคเลยนะเว้ยพอๆกับฟิมปงเลยนะฮะและเกมรุกเนี่ย ถามว่าต่างกันไหมผมว่าใกล้เคียง เรื่องหาช่องเนี่ย ฟิมปงอาจจะดีกว่านะในเรื่องหาช่องแต่เรื่องการยิงประตูเนี่ยต้องให้คาฟูเลย ผมเคยใช้อยู่ช่วงหนึ่งก่อนจะเปลี่ยนนะครับ คาฟูตัวนี้บุกดีมากแต่ที่ผมเปลี่ยนเนี่ยต้องบอกเหมือนเดิมเลยว่าเกมรับไม่ค่อยดี เกมรับมันไม่ได้ดีขนาดนั้นที่มันไม่ได้ดีขนาดผมอะ ซึ่งผมมองว่าเกมรับสำหรับผมเนี่ยมันต้องตัวใหญ่คือผมชอบนักเตะตัวใหญ่นะแต่เนี้ยตัวใหญ่ของผมหมายถึงว่า180ขึ้น อันนี้ความชอบส่วนตัวนะแล้วรู้สึกว่ามันโหม่งได้ดีกว่านะครับ ซึ่งคาฟูตัวนี้นะครับข้อดีก็คือเกมรุกดี ดีเยี่ยมผมถ้า10อะผมให้ 8.5 เต็ม 10 เลยเกมรับเนี่ยผมให้แค่7นะครับและที่สำคัญตัวนี้มันมี skill ยิงไซก้อย เอาจริงนะ ผมแม่งเคยเลี้ยงขึ้นไปแล้วก็เคยใช้คาฟูตัวนี้แม่งปั่นคาฟูตัวนี้มันจะได้เหมือนถ้าจำไม่ผิดมันจะได้จาก pass เนาะแล้วก็เอามาตีบวกขึ้นแดง แม่งปั่นเท้าซ้ายมัน3เองนะเว้ยแม่งยิงเข้าไอผมก็เฮ้ยแม่งคมกว่าปีกอีกซึ่งตอนนั้นน่ะปีกอ่ะผมใช้โมเมซาร่า ร่างTOTS ซึ่งไม่เท่านะฮะไม่เท่าคาฟูผมก็งงเหมือนกันว่าอะไรวะซาร่ามันถนัดเท้าซ้าย5แต่เนี้ยถนัดเท้าซ้าย3เองนะก็งงเหมือนกันแต่บางทีมันจะอยู่ในตำแหน่งที่สมมติว่าเราเตะมุมใช่ป่ะ คาฟูมันก็จะไม่ได้แบบมาโดดโหม่งอะไรหรอกแต่มันจะอยู่เขาเรียกว่าเลหลังเป็น feel ประมาณแบบแถว2อะซึ่งผมมองเลยแถว2ถ้าคาฟู ได้ยิงนะมีโอกาสเป็นประตูสูงมาก สำหรับใครที่ ชอบแบบนักเตะที่ยิงแถว2ดีเนี่ยผมแนะนำคาฟูเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยดีกว่าสำหรับราคาคาฟูตัวนี้นะฮะนี่เรามาดูกันโอ้โหเม็ดแดง OVR 101พ่อคุณรุนช่อง ราคารับอยู่ที่ 71 ราคาขายนะฮะอยู่ที่ 77 ผมว่าน่าจะจบอยู่ที่ประมาณ 74 แน่นอนนะฮะ 74M เราไปดูเม็ดส้มมาเลย เม็ดส้มเนี่ยผมเชียร์โอ้โหถูกกว่าพวกฟิมปง ถูกกว่าพวกทิมเบอร์อีกนะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีคนขายนะ ราคาอยู่ที่ 129M นะ ผมว่าสูงสุดเขา 134 ผมว่าน่าจะจบอยู่ที่ ประมาณ 134 อะ 134 133 ก็น่าจะมีคนปล่อยนะสำหรับคาฟูตัวนี้ ต้องลองนะมันบางทีอะผมบอกไม่ได้หรอก แต่ว่า ที่ผมมานำเสนอเนี่ยมันเป็นตัวที่ AI ดีและ AI โอเคนะฮะที่ยังสามารถเล่นได้ แล้วเคยลองมาแล้ว ตัวไหนที่ยังไม่เคยลองเนี่ย ก็ยังไม่มาแนะนำนะอ่ะโอเค และคนต่อมาฮะเดียโก้ ดาโลเดียโก้ ดาโลนะฮะความสูง 183 เท้าที่หนักเป็น 45 นะครับ OVR มีมาให้ก็คือ 97 นะครับ ฝีเท้า 99 การยิง 67 การส่งบอล 88 การเลี้ยงบอล 93 การตั้งรับ 92 สภาพร่างกาย 89 นะฮะ พลังงานนะฮะมีมาให้ 4 ดาวครึ่งนะครับ ท่าสกิล 4 ดาวนะ คุณสมบัติพิเศษนะครับ ตวัดชิ่งด้วยส้น นักธนู แท็กเกิล ยิงประตูจากที่ไกลนะ อัตราการบุกนะฮะ สูง อัตราการตั้งรับสูง ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าดาโลมันเป็นตัวที่เกือบจะครบเครื่องนะ ค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยนะ เสียอย่างเดียวคือลูกโหม่งแล้วก็เหนื่อยไว 2 อย่างนะครับ ลูกโหม่งกับเหนื่อยไวนะ เพราะว่ามันเป็นแบ็คที่เติมสุดขึ้นสุดลงสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่มันเหนื่อยไว แล้วถ้าใครเป็นสายไล่บอลเนี่ย ผมบอกเลยว่าดาโลเนี่ยหมดไวมาก แต่ถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เล่นดีเลย มันไม่มีตัวไหนในเกมนะครับที่มันไม่มีข้อเสียนะ ซึ่งผมมองว่ามันมีข้อเสียแต่ข้อดีมันก็มีเยอะกว่า ซึ่งดาโลเนี่ยผมบอกเลยว่าจิ้มบอลดีมากที่สำคัญยิงไกลโคตรดี แล้วใครที่ชอบเปิดมุมเปิดโหม่งอะเปิดโหม่งมันทำไม่ค่อยได้นะเว้ยเดี๋ยวนี้แต่ดาโลมันก็ยังตอบโจทย์อยู่เปิดโหม่งหรือบางทีเปิดแล้วก็อีกคนนึงมายิงอะไรเงี้ยผมว่ามันทำได้นะฮะดาโล ค่อนข้างจะดีเลยนะดาโลเดี๋ยวเราไปดูราคาสำหรับราคาดาโลตัวนี้นะฮะราคาเม็ดแดงอยู่ที่ 65-72 นะแต่ผมว่าน่าจะจบที่ประมาณ 68 ก็ได้แล้วนะดาโลตัวนี้ 68 67 เนี่ยได้แน่นอนเม็ดแดงนะฮะ OVR 101 ส่วนเม็ดส้มนะครับอยู่ที่โอ้โหตอนนี้ 131 ยังไม่มีคนปล่อยผมว่า100น่าจะ136 137อ่ะถึงจะมีคนปล่อยนะฮะแต่ซื้อเม็ดส้มไปเลยเชื่อผมจบนะฮะสำหรับซื้อเม็ดส้มใครอยากทำ full team โปรตุเกสหรือว่าทำ full team แมนยูก็สามารถซื้อไปได้นะฮะ หรือว่าจะทำ full team AC มิลานก็ได้นะเพราะว่าดาโลมันเคยโดนยืมตัวไป AC มิลานอยู่ช่วงหนึ่งนะ และคนสุดท้ายนะคายวอลเกอร์นี่คายวอลเกอร์ตัวนี้ ผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยชอบใช้อยู่นะถามคนหลายๆคนว่าเฮ้ยพี่ทำไมไม่แนะนำร่างยูโรวะแนะนำร่างนี้เพราะมีเลี้ยงเร็วนะครับซึ่งร่างนี้นะราคาประหยัดกว่าย่างถุยร่างยูโรด้วยนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่าร่างนี้นะฮะ ความสูงอยู่ที่183เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น35นะครับส่วนมาก35หมดเลยนะ ของตัวแบ็คขวานะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยดีมากๆเลยนะอ่ะเรามาดู OVR กัน OVR มีมาให้97นะครับฝีเท้า102การยิง67การส่งบอล86การเลี้ยงบอล92การตั้งรับ90สภาพร่างกาย90นะพลังงานมีมาให้4ดาวครึ่งท่า skill นะฮะมีมาให้3ดาว สำหรับตัวต่อมานะฮะคายวอลเกอร์นะฮะส่วนสูง183นะครับเท้าที่ถนัดเป็น35นะส่วนมากแบ็คขวาจะประมาณนี้หมดเลยนะในเกมแบบว่าFC Mobile เนาะ OVR นะครับ97ฝีเท้า102การยิง67การส่งบอล86การเลี้ยงบอล92การตั้งรับ90สภาพร่างกาย90นะพลังงาน4ดาวครึ่งท่า skill 3ดาวนะครับคุณสมบัติพิเศษนะครับ ตวัดชิ่งด้วยส้น twist flip นี่ทุ่มไกลนะฮะที่สำคัญตัวนี้เนี่ยพิเศษกว่าตัวอื่นคือมีเลี้ยงเร็วอัตราการบุกสูงตั้งรับสูงผมต้องบอกเลยว่าทำไมผมไม่แนะนำร่างยูโรราคาอีกนิดนึงราคา183ประมาณ184อันเนี้ยราคานี่ถูกกว่านะครับที่สำคัญเนี่ยมันมีเลี้ยงเร็วด้วยแล้ว OVR มันก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะมัน87กับอีกตัวนึง80ไม่ใช่87นะ97แล้วอีกตัวนึงเนี่ยมันก็ประมาณ98แล้วก็99เนาะผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะโอเคอยู่นะใช้ได้อยู่สำหรับใครที่งบประหยัดแล้วก็ มีเงินไม่พอเนาะซึ่งไคลวอลเกอร์จุดเด่นเนี่ยก็คือลุกดีรับโคตรดีแล้วเวลามันบุกไปเนี่ยมันมีโอกาสได้จบด้วยตัวเองด้วยนะครับหรือว่าเป็นการแบบ ขึ้นไปถ่วงเวลานู่นนี่นั่นในการเลี้ยงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถทำได้หมดเลยนะเว้ยและซึ่งมาเกมรับเนี่ยชนคู่ต่อสู้เนี่ยกระเด็นเลยนะถ้าไม่เจอตัวที่แข็งแข็งมากๆนะถ้าเจอพวกแบบใครอะเนย์มาร์ วิลเลียมนิโคลัสนิโก้วิลเลียมหรือว่า ตัวอื่นนะฮะที่อยู่ในปีกซ้ายที่แบบไม่หนามากอะผมว่ามันวัดได้หมดอะแล้วก็ที่สำคัญมันวิ่งไวมากด้วยขนาดร่างนี้ยังวิ่ง102แล้วอะ ซึ่งไคลวอลเกอร์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะเดี๋ยวเรามาดูราคากันเลยดีกว่าสำหรับราคาไคลวอลเกอร์ตัวนี้นะฮะโอ้โห ราคาเม็ดแดงอยู่ที่ประมาณตอนนี้คนรับนะอยู่ที่85นะครับ แพงสุด89ผมว่าน่าจะจบที่ประมาณ88 87นะน่าจะมีคนปล่อยนะครับแต่ว่าเรามาดูเม็ดส้มมาเลย เม็ดส้มอยู่ที่ โอ้ตอนนี้อยู่ที่160นะครับผมว่า ราคาน่าจะไปจบอยู่ที่ประมาณ 165 นะ ประมาณ 165 เนี่ยผมว่าได้วอลเกอร์ตัวนี้วอลเกอร์ตัวนี้ใช้ได้ยาวๆ stat ดีมากๆนะครับ ใครที่อยากทำ full team อังกฤษ หรือว่า full team แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ สามารถซื้อได้เลย ตัวนี้คือสุดในรุ่นจริงๆ อ่ะ แล้วมาถึงนะฮะ top 1 ที่ผมคือ top 5 เนี่ยคือบอกเลยว่าเล่นได้หมดทุกตัวนะ แต่ top ที่ผมชอบที่สุดคือ top 1 นะ ที่ผมชอบที่สุดคือใครนะ ที่ผมชอบที่สุดได้แก่ คายวอลเกอร์เลยนะฮะซึ่งคายวอลเกอร์เนี่ยส่วนสูงแม่งดีและมี skill แบบเยอะมีที่สำคัญมี skill เลี้ยงเร็วด้วย แล้วมันเนี่ยขึ้นสุดลงสุดนะ จริงๆมันมีมาให้4ดาวครึ่งแต่มันไม่เหมือนดาโลนะเว้ยคือมันหมด ถามว่ามันหมดไวไหมมันก็ไม่ได้หมดไวมากมันอยู่ได้ 80-90 นาทีเลยนะครับ คืออยู่ได้ยันเกือบจบเกมอะบางทีบางแมตช์ถ้าเจอเผาเยอะๆก็อาจจะไม่จบเกมก็อาจจะแดงก่อน อันนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาของฟูลแบ็กปกติอยู่แล้วนะฮะแต่ตัวเนี้ยเกมบุกดีเกมรับยอดเยี่ยมใน 5 ตัวเนี้ยถ้าจะซื้อมีงบหน่อยนะผมเชียร์ซื้อตัวนี้นะฮะคายวอลเกอร์ร่างนี้ที่มีเลี้ยงเร็วด้วย แล้วบางทีมัน cross บอลนะมันเปิดบอลค่อนข้างจะโอเคเลยนะฮะ แล้วก็บางทีมันเข้าไปอ่ะมันหาช่องจบเองได้อ่ะ สำหรับวันนี้นะก็แนะนำตัวนี้เลยนะคายวอลเกอร์แต่ 5 ตัวเนี้ยซื้อใครก็ได้ตามความชอบเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมแนะนำคายวอลเกอร์นะก็คือส่วนสูงที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ถ้าเทียบกับทุกตัวที่ผ่านมาเนาะดาโลก็สูงเหมือนกันนะแต่ว่าผมว่าคายวอลเกอร์เนี่ยจบกว่านะครับถ้าใครไม่มีงบซื้อตัวนี้ไปเลยเล่นได้ยาวๆคายวอลเกอร์นี่ แมนซิตี้ที่หน้าเหมือนโควาซิชเลย ก็ใครชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ